คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยใช่ฮะเช่ว่าโปรเจกต์นี้เป็นสิ่งที่แฟนๆทั่วโลกเนี่ยรอคอยอย่างมากถูกต้อง so we believe this project is a project that everyone around the world t h all t a of us have been waiting for waiting for looking for it right with excitement yes all around the world we're live across Asia and across the world

Four elements, The global Phenomenon girl Love Global Girl of l ้า e บ้านวัชินวันนิดนะคะ four stories yes สเรื่องราวครับที่บอกเลยว่าขึ้นเหนือลองใต้จะได้เจอกับความรักความน่ารักความอกหกักเรื่องราวสุดเข้มข้นกำลังจะเกิดขึ้นบ้านวาทินวันนิดครับนี่เห็นไหมฟังดนตรีอย่างยิ่งใหญ่ ใช่แล้วฮะ This, ladies and gentlemen, four elements, the global phenomenon of girl love. Yes. ด้านหลังได้ยินป่ะบบกไม้โบกมือหน่อยแล้วสุด